ตูดมันจะคล้ายชมพู่นั้นแหละ แต่ว่าลูกมันจะเป็นอย่างนี้
ครับนี้กินได้ครับ
นี่กินได้นะจ๊ะ สวัสดี วันนี้เราจะพามาดูสวนชมพู่มะเหมี่ยวก่อนนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้วก็หาทานยากมาก แล้วก็ราคาสูงมากนะคะ วิตามินซีสูงมากนะคะ ประโยชน์มหาศาลมาก วันนี้ก็เลยจะพามานำเสนอดูสวนก่อน ลูกมันเป็นแบบไหนต้นแบบไหนสวนแบบไหนนะคะ ของเราไม่ได้ใช้ฉีดยานะคะ เป็นออร์แกนิกค่ะ มาดูกันเลยจ้ะ เหนียวนี่เดินเข้ามาในสวนนะจ๊ะ กระดานแผ่นเดียวใครเดินไม่ได้
ไม่เดิน
เดินได้หนูเดินได้
ผมไม่เดิน
นี่จ้ากระดานแผ่นเดียว ล่องสวนนะจ๊ะ เดินได้ไหมคะ
เดินนะเดินไปแล้วไม่หักแล้ว
ไม่หักนี่ เต็มเลยต้องห่อนะคะ ถ้าเราไม่ห่อ ถ้าเราไม่ห่อนะคะ มันจะเป็นแมลงวันสีทองอะแมลงปีกมันจะเป็นสีทองทองตัวมันจะคล้ายๆผึ้ง มันก็จะเจาะเข้าไปกินเนื้อหมดเลย ดอกมันเนี่ยนะคะ ดอกมันที่มันอย่างเงี้ย เอาไปทำยำ
ยำได้นี่อย่างเงี้ยหวาน มันนกมันชอบกิน
ยำมันก็ต้องใส่ทั้งอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เราล้าง
นี่ล้างให้สะอาดนี่ แล้วเราก็ไปทำยำดอกชมพู่มะเหมี่ยว เดี๋ยวเราจะดูเมนูกันนะจ๊ะ
นี่กินได้แล้วเนี่ย นี่ดำนี่กินได้เนี่ยนะ
อุ้ย
นี่ดำดำเนี่ย
อันนี้เปรี้ยวไหมต้นนี้
เปรี้ยวๆหวาน
อันนี้อมเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะ
เนี่ยเนี่ยนี่มันแค่
ชมพู่มะเหมี่ยวดูดิ ตูดมันจะคล้ายชมพู่นั้นแหละ แต่ว่าลูกมันจะเป็นอย่างนี้
ครับนี่กินได้ครับ
นี่กินได้นะจ๊ะ อันนี้เริ่มกินได้แล้ว
ครับ
เอาห่อไว้ก่อน
ไม่ห่อไม่ได้นกมันอะไรมันกินไงก็เลยต้องห่อไว้แต่ว่าเช้านี้เก็บไว้เนี่ยเช้าเก็บได้นะ
เอาใช่ห่อไว้ก่อน พรุ่งนี้เช้าก็เก็บได้แล้ว โอเค
นี่หมายสี่ห้าลูกโล
โอ้ สี่ห้าลูกโลแล้วจ้า ลูกใหญ่นะจ๊ะ
อย่างเงี้ยไง
สองสอง
อันนี้
อันที่หนอนเจาะจะอร่อย
อร่อย
เรากินเลยเรากินเลยกินได้
มันจะไม่เปรี้ยว จริงๆแล้วมันจะต้องอมเปรี้ยวอมหวาน มันอร่อย แต่อันเนี้ยมันหวานเลยเพราะว่า
แล้วมันนุ่มเลยไงเราห่อแล้วเล็กๆมันนุ่ม
มันมีรอยแมลงกินแล้ว อะไรที่แมลงกินได้คนก็กินได้
ใช่
แล้วมันก็จะอร่อยมากเพราะแมลงมันต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าปากมัน
กินน้ำก่อน แล้วก็เทไปไม่เป็นไรเรากันเอง
เราก็ต้องเลือกตามมัน เราต้องกินกับมัน คุณอย่าคิดว่าแมลงกินเข้าไปแล้วตายนะคะ คุณไม่ได้กินแมลงค่ะ คุณกินผลไม้ แล้วมันก็ แล้วคุณก็ไม่ได้กินยาฆ่าแมลงนะคะ การที่มีแมลงคือไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ อย่าลืม แล้วมันอร่อย คุณไม่ต้องจิ้มพริกกับเกลือ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณชอบพริกกับเกลือคุณก็จิ้ม แค่นั้นเอง
เราห่อเล็กๆไง
ง่ายแล้วมันหอม ชมพู่ธรรมดาคือชมพู่กินแล้วมันจะเป็นน้ำน้ำ แต่อันนี้กินแล้วมันจะนุ่มๆ เหมือนกำมะหยี่ในปาก
ถ้าไม่หอมเลย ถ้าไม่หอมนี่แข็ง
อร่อย ไม่เปรี้ยวเลย คือมันไม่เปรี้ยวเลย เนื้อมันจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้ค่ะขาวๆ อันนี้คือดิฉันไม่ได้จิ้มนะคะ แต่จิ้มให้ดู คือไม่จิ้มมันก็อร่อยอยู่แล้ว ก็เลยไม่อยากจิ้มเดี๋ยวกินน้ำตาลเข้าไปในร่างกายมันก็ไม่ค่อยโอเค ร่างกายไม่ต้องการน้ำตาลค่ะ หวานอยู่แล้วเขาก็เป็นเบาหวาน เนี่ยค่ะจิ้มให้ดู นี่พี่ก็เกลือแม่เขาทำ คือมันอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องจิ้มอ่ะ ถ้าจิ้มคุณก็ได้น้ำตาลกับเกลือเข้าไปในปาก จริงๆแล้วแต่จิ้มให้ดู มันก็อร่อยนะ คือมันหอมอ่ะ มันหอมกลิ่นชมพู่มันไม่หอม ชมพู่ที่คุณกินทั่วไปคือชมพู่เพชรชมพู่อะไรเงี้ยมันจะไม่หอม แต่อันนี้มันหอม หอมมาก แล้วเนื้อมันเป็นกำมะหยี่ขาวๆแบบเนี้ย แล้วก็หาทานยากมากแล้วด้วย หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ได้ขึ้นกันตลอดมาเหมือนมะม่วงนะจ๊ะ เราจะปิดคลิปนะคะ กลับจากสวนกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ ใครสนใจอยากจองชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ ทัก inbox ต้อมเข้ามานะคะ เป็น pre-order นะ เน้นย้ำว่า pre-order นะคะ เน้นย้ำว่า pre-order เท่านั้น เพราะว่าช่วงนี้กำลังจะออกดอกออกช่อ เพราะฉะนั้น pre-order สนใจทักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณนายต้อมนะคะ หรือเข้าไปทักในเพจก็ได้นะคะ เออเว็บไซต์เลสลองนะคะ เออร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา หรือว่าจะทักมาที่ Facebook ต้อมภัทรกรก็ได้นะจ๊ะ โอเคฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ มานี่อุ้ยโน้ตเอากระเป๋ามากระเป๋ากระเป๋า
ใช่แต่